สวัสดีครับเนติธรรมมหาชนนะครับ คลิปนี้ผมจะนำเสนอ ประสบการณ์ที่ได้จากการพูดคุยหรือพบปะคนที่ได้ C8 หรือชำนาญการพิเศษนะครับ ตอนอายุ 34 ปี ทั้งสองท่านนี้ได้ C8 ตอนอายุ 34 ปีนะครับ ผมก็จะถ่ายทอดประมวลเท่าที่ผมจำได้นะ ว่าแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยทั้งสองท่านเนี่ยมีจุดร่วมกันคืออะไร เท่าที่ผมสังเกตได้นะครับ ผมก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วนที่2คนนี้เขาได้ดำเนินการ เตรียมตัวเพื่อจะ ทำ C8 ตั้งแต่ บรรจุเลย เขาทำอะไรนะโดยที่เขาอาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจไม่รู้นะครับ ว่าจะเอา C8 ตอนอายุ 34 ปีนะฮะ สิ่งที่เขาทำนะก็คือ 1 วิชาการครับ เขาเตรียมวิชาการ 2 เขาเตรียมอะไร เขาเตรียมประสบการณ์ครับ นะครับ วิชาการนะครับ ท่านหนึ่งนะครับ เรียนนีนะนบท นิติศาสตร์บัณฑิตไม่ต้องพูดถึงครับ ทุกคนจบไปแล้ว อีกท่านหนึ่งจบนีนะครับ อย่างเดียว อีกท่านหนึ่งจบนมฮะด้วย จบนีจบโทด้วย นะครับ ทั้งสองท่านมีจุดเกี่ยวร่วมกันคือเนติบัณฑิตเป็นนิติกรองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ทั้งสองท่านนี้นะครับ แล้วก็ ไม่มีเส้นสายไม่เสียตังค์แม้แต่บาทเดียวด้วยนะฮะ คลีนมากไม่เสียเงินไม่เสียอะไรเลยแม้แต่บาทเดียว เสียแค่ค่าทำเอกสาร นะฮะ นะบางท่านก็หลายตังค์อยู่นะครับ เพราะว่าทำดีๆอะไรทำนองนี้นะครับ แล้วก็ เป็นการประเมินในระบบกรมนะครับ หมายความว่าทุกวันนี้จะประเมินที่จังหวัดใช่ไหมครับ แต่อันนี้จะประเมินที่กกลางนะครับใช้ระบบ C8 โดอยู่นะครับ ยังไม่เป็นชำนาญการพิเศษนะครับ หลักเกณฑ์ชำนาญการพิเศษยังไม่ออก ตอนนี้ยังใช้ระเบียบเดิมอยู่นะครับ ทีนี้ทั้งสองท่านเนี่ยเรียนจุดเกี่ยวก่อเกี่ยวคือเนติบัณฑิตนะครับ แล้ว เสริมด้วยเลยครับ เสริมด้วยการอบรมครับ อบรมในที่นี้อบรมในลักษณะไหน อบรมหลักสูตรที่เป็นมาตรฐาน ย้ำอีกครั้งนะครับ หลักสูตรการอบรมที่เป็นมาตรฐาน คือมันมีการอบรมหลากหลายมากนะครับ หลักสูตรอะไรที่สันนิษฐานใช้คำว่าสันนิษฐานไว้ก่อนว่าไม่เป็นมาตรฐาน นะก็คือหลักสูตรที่มีชื่อยาวๆ ยาวเกิน2บรรทัดนั้นเป็นหลักสูตรที่ไม่ได้มาตรฐาน มาตรฐานในที่นี้คือชัดเจนที่สุด ก็คือมาตรฐานในการเขียนโครงการ เพราะหลักการเขียนโครงการที่ดีเขาจะย่อชื่อให้สั้นกระชับได้ใจความ เช่น หลักสูตรนิติกรองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นชัดเจนไหมฮะ หรือหลักสูตร วิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง หรือหลักสูตรการบริหารการบ้านเมืองที่ดีเนี่ยแบบนี้ดี แต่ถ้าเป็นหลักสูตรนู่นนี่เอาหัวข้อทั้งหมดมารวมกันให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นหลักสูตรที่ไม่ได้มาตรฐานไม่ควรไปและสองท่านนี้ไม่ไปนะฮะ สองท่านนี้ไม่ไป เป็นหลักสูตรที่มาตรฐานอาจจะจัดโดยกรมส่งเสริมโดยมหาวิทยาลัย หรือโดย ศาลปกครองโดยกฤษฎีกาบางท่านได้ไป บางท่านก็ไม่ได้ไป มหาวิทยาลัย ที่มีชื่อเสียง นะฮะ ถ้าไม่ดูชื่อให้ดูชื่อวิทยากร ถ้าไม่มีชื่อวิทยากรในการบรรยายนั้นไม่ต้องไปไม่ควรไป หรือหลักสูตรที่เปิดหนังสือสั่งการให้ ไปให้อะไรนะเขาเรียกว่าให้ทำ สองท่านนี้จะไม่ค่อยไป แต่จะไปช่วง เขาเรียกว่าอะไรช่วงที่ยังเป็นข้าราชการตัวเล็กๆอยู่ ถ้าเป็นชำนาญการ ตัวช่วงเป็นชำนาญการนี้ไม่ละเพราะว่า มันจะต้องใช้ประสบการณ์ที่มากกว่าหนังสือสั่งการนะครับ ในการแก้ต่างอะไรก็ว่ากันไป เพราะฉะนั้นวิชาการทั้งสองท่านนี้สรุปนะครับ ท่าน จะวิชาการที่ได้ปริญญาหรือประกาศนียวิชาชีพนะครับ กับวิชาการที่ได้จากการอบรมนะครับ อบรมหลักสูตรที่เป็นมาตรฐาน เตรียมความรู้เตรียมความพร้อมให้มีความพร้อมในด้านวิชาการ และประสบการณ์ ทั้งสองท่านนี่ทำยังไงครับแน่นอนครับว่า ในการทำวชนะฮะไม่ว่าตำแหน่งใดก็แล้วแต่ต้องพิสูจน์ว่าตัวเองมีความรู้ความสามารถเพียงพอที่จะ อะไร ที่จะดำรงตำแหน่งชำนาญการพิเศษ นะครับ โดย หลักๆท่านทำอะไรฮะไม่เกี่ยงงานครับ ไม่เกี่ยงงาน งานยากงาน เล็กงานใหญ่ไม่เกี่ยงครับฝึกตัวเองให้คุ้นชินกับการทำงานไม่เกี่ยงงาน นะครับงานยากงานร้องเรียนงานคดีอะไรทำหมด นะครับในลักษณะนี้ไม่เกี่ยงงาน นะครับไม่เกี่ยงงาน2ครับหางานครับ หางานเพราะอะไรเพราะว่า ถ้าเป็นท้องถิ่นเนี่ยต้องมีกรอบใช่ไหมครับต้องมีกรอบต้องทำการประเมินมาแยกเป็น2ส่วนก็คือ1ประเมินงานกับประเมินคนประเมินงานว่าปริมาณงานเพียงพอเหมาะกับการจ้างคนทำงานพิเศษไหมกับ2พอประเมินงานผ่านนะครับมีงานเยอะไหมว่าพูดง่ายๆ ถ้า งานผ่านก็ประเมินคนนะครับเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยงงานเนี่ย แล้วก็ หางานเนี่ยมันจะทำให้การเปิดกรอบได้ง่ายเช่นจัดถ้างานคดีไม่ค่อยมีใช่ไหมครับทำโครงการครับ ทำโครงการทำงานกฎหมายเชิงรุกเชิงรุก เช่นให้ความรู้อบรมเปิด สอน อบรมชาวบ้าน เป็นรายเดือนหมุนเวียนนะครับอยู่เทศบาลอยู่ชุมชนนี้ก็อบรมหลักสูตรนี้ให้กับชุมชนนี้หมู่บ้านนี้ สร้างงานหางาน ทำโครงการใช้งบประมาณบ้างไม่ใช้งบประมาณนั่นแล้วแต่ให้มีปริมาณงานขึ้นมาจัดตั้งศูนย์นั้นศูนย์นี้หางานเข้ามาสมมติถ้างานคดีไม่เยอะ แต่ อีกท่านหนึ่งงานคดีเยอะ งานวินัยงานนู่นนี่นั่นเยอะนะครับเพราะอยู่ กลางเมืองนะอยู่เมือง เทศบาลโตขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็ ทำคดีไป นะครับและไม่เกี่ยงงานงานยากงานน้อยทำ เพื่อที่จะ งานโครง งานเขาเรียกว่าอะไรงานจะได้เยอะ พองานเยอะ พอยิ่งทำเยอะก็จะมีประสบการณ์ในการทำงานเยอะ นะครับเพราะฉะนั้น2ท่านนี้ก็เลยได้ไม่สงสัยผมไม่สงสัยว่า2ท่านนี้ได้ C8 ตอนอายุ 34 ปีโดยไม่มีเส้นสาย ไม่มีอะไรเลยนะครับด้วยเพราะรู้จักกันนะรู้จัก นะครับอันนี้เล่าสู่กันฟังนะครับเพราะฉะนั้น น้องๆท่านใดที่อยู่ท้องถิ่นบอกว่าเอ้ยสอบท้องถิ่นแล้วโตไม่ได้ต้องใช้เงินมีทุจริตอะไรพวกนี้อย่าไปเชื่อครับ ถ้าเราหนักแน่นในทางวิชาการนะแล้วก็สั่งสมประสบการณ์ตัวเองให้เยอะใช้ศิลปะในการทำงานนะครับใช้ศิลปะในการใช้กฎหมายอย่างมีศิลปะในการทำงาน นะครับ นะไม่ทำตัวเป็นเรือขวางคลองนะครับ แต่ก็ไม่ได้ โอนอ่อนยุเอ็นไปกับความอยุติธรรม นะครับเหมือนน้ำที่ยังคงรักษา องค์ประกอบของน้ำได้ H2O ได้ แต่อยู่ได้ทุกภาชนะ H2O เปรียบเสมือนความยุติธรรม ความสุจริตยุติธรรมนะครับในลักษณะนี้ ก็สามารถโตได้ตอน C8 ตอนที่34เพราะฉะนั้น2คนนี้รับราชการประมาณ10ปีนะครับ ได้ C8 นะครับ10กว่าปี10 10 11 10 11 10 10 11ปีนะครับ เพราะนั้นก็ทุกท่านลองพิจารณาดูนะครับ เป็นหลักฐานเป็นหลักการนะไม่ใช่หลักฐาน แล้วก็เป็นหลักฐานด้วยนะว่าท้องถิ่นเราเนี่ยไม่มีการทุจริตในเรื่องการเติบโตเจริญก้าวหน้าโอเคครับขอบคุณสำหรับการติดตามเนติธรรมมหาชนครับสวัสดีครับ